มานะ มาจ้า คลิปแถมจ้า4ตัวน่ารักขำค่ะ มาดูตัวแรก อันนี้ขอเอ่ยชื่อเนาะมีแค่2แบรนด์นะคะ มันเป็นขนมอ่ะเรียกไงอ่ะ snack ของแมวแล้วกันเนาะนี่ cat ของแคชเชียร์นะคะเอาจริงที่เห็นตอนแรกคือนึกว่าอะไรวะลาเขียว อยากกินเลยมาชิม เป็นไง
เหนียวเหนียวอ่ะ คนละแบบกับอาหารเม็ดกับอาหารเม็ด
แล้วรสชาติอุ้ย
ไม่เค็ม ไม่เค็มเท่าอาหารแมว
อร่อยไหม
ไม่เค็มเท่าอาหารเม็ด
อร่อยไหม
ก็อร่อย
อันนี้จืดกว่า
จืด
เนาะ เหมือน feel กินล่าเถียวอะทุกคน
ในเนี่ยในหัวไชโป๊ตากแห้งอ่ะ มันเหนียวอะ
เรากินหัวไชโป๊ไปตากแห้งเลยเหรอ เราบ้านเดียวกันปะ ไม่มีรสชาตินะ โอ้แต่มันเค็มน้อยกว่าเยอะเลยไม่น่าเราเป็นแบบเหมาะสำหรับขนมมันเนาะเวลาแบบแมวแบบงอแงก็อ่ะกินไปแต่เงียบๆไม่ใช่ไร เหมือนทาโร่ไหม
ไม่เหมือน คนละแบบ
มันไม่เหนียวเท่าอ่ะ โอเคงั้นลองต่อไป แคชเชียร์เหมือนกันจ้าเอาจริง เธอดูนะ มันน้อยมาก ไม่ใช่ก็ให้น้อยเธอ รู้ใช่ไหมว่ามันไปไหน มา มีรสอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ทุกคนเข้าใจยังคะวันนี้เนี่ยเห็นไหมให้ดูจะหมดแล้วถามว่าใคร
มันไม่ได้อร่อยหรอกมันกินได้เรื่อยๆอะ ไปว่าในรถจะขับรถใช้แทนถั่วได้อะ เวลาขับไกลๆอะ
เอาแล้วทำไมไม่ให้ลูกเรากินอ่ะ รสนั้นกับรสนี้ไหนอร่อยเหมือนกัน อันนี้เหรอก็ดูนะคะเนี่ยจะหมดจริง ไม่พูดเล่น ไอ้ อันนู้นจืดกว่า อันนี้รสอะไรอ่ะ
มันดูมีรสชาติกว่า
อันนี้ไก่อบนิ่ม อันนี้ไก่ชิ้นทาโร่ อ๋อที่เขาบอกว่ามันมีพาโร่ไงจำได้ปะ ใช่ป่าวะ บอกผิดนี้ชีวิตเปลี่ยน ใช่ มีทาโร่ เฮ้ย อันนี้คล้ายทาโร่มากกว่า ชามนี้ให้ลูกหรือกินเอง ตอบ
ไม่รู้
เฮ้ยไม่รู้คืออะไร
ไม่รู้ก็ไม่รู้
โอเคเราไปตัวที่3กันจ้า อันนี้ของเพชรเอกนะคะ อันนี้เป็นชิ้นนะ มันเป็น อ่านว่าอะไรอะไบบิดนั่นแหละ something มีสองสีด้วยอะเธอ อันนี้รสอะไรคะซีฟู้ด ค็อกเทลด้วยนะ ขอดมหน่อยได้ไหมนะ กลิ่นเหมือนอาหารเม็ดอะ
ก็อาหารเม็ดไง
แต่มันเป็นขนมกรอบไง คันชี่นี่ไง
ไม่เค็มเท่าไหร่
หรอ อมๆแบบ แต่ก็กรอบจริง กรอบอาหารเม็ดทั่วไปนะคะ อันนี้คือขนมน้องนะ มาอันสุดท้าย ก็ของเฟสเอ็กเหมือนกันนะคะ ดิวดูหน้าเด้อ โอ้โห ได้ยินเสียงปะ กรอบกรวม ถูกใจเลย แต่ขนมหน่อย เอาจริงพวกขนมแมวอ่ะไม่ได้เค็มเท่าอาหารเม็ดแมวเลยนะ เนาะ แสดงว่าเหมือนแบบ คือลูกเราก็จะกินได้เรื่อยๆเนาะถูกไหม โอเค อ่ะแต่ใดคือ ถ้าเป็นพวกเม็ดอะติดฟันเวอร์ ทุกคนคะ ไปเลือกดูนะจ๊ะว่าแบบลูกๆชอบแบบไหนข้าวเอ่ยขนมเอ่ย <laughs> ขนมแมวเลียไว้ก่อนนะมีเยอะอ่ะ เอาแค่นี้ก่อนเนอะลองเลือกดูนะคะตามความต้องการของลูกๆของทุกท่านเลยนะสำหรับวันนี้ ขอตัวเอาทั้งหมดไปให้เด็กๆกินก่อนนะจ๊ะฝันเนี้ยร้องแย่แล้วล่ะไปแล้วนะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีค่ะ เนี่ยกินกันนะย่อย